ใช่ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ไปเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะครับ นี่ ไปเอาอะไร
หมาหมู
หมาหมูหมา
หมาหมูหมูหมา
หมาหมูหมูหมา เอามาเฝ้าบ้านนะครับ เวลาไปงานบ่มีแนวเห่า
ใช่
<laughs> งัวก็เห่าบ่ได้
มันเห่าให้มัน
<laughs> งัวก็นอนเซยกินหญ้าแล้ว
เอามาฟรีเสียตังค์
เออไปเอาหมาฟรีหมาฟรีเท่ากับเสียตังค์นะครับ ไปพี่น้องครับเดินทาง เดี๋ยวเราไปเจอตัว นอนๆกันเลยนะครับ แล้วทุกคนตอนนี้รอได้แต่รอรอรอ รอเขาเจ้ามานะครับ เป็นไว้ประมาณ10 นาทีฮอดเราก็เพิ่งจอดรถเหมือนกัน รออีกนิดนึง แล้วก็มาแล้ว หมาฟรี <laughs> มาแล้วจ้าเอมาแล้วนี่ครับทุกคนหน้าเหมือนกันเลย กับบีม จุฑา <laughs> ต้องอุ้มไป เร็ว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 อุ้มอุ้มน้องอุ้มน้องน้องสั่นแล้ว
ทำไมมันสั่นแบบ
ตกใจไงไม่เคยเห็นหน้า
กลัวเหรอ
ใช่
โง่หนักนะนี่
อุ้มดีๆ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหนัก
อึ๊บอืมโอ้ต้องตกใจ อืมติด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 ไปอยู่ด้วยกันนะเด็กน้อย ตั้งชื่ออะไรดี
เดี๋ยวนะคิดชื่อก่อนยังไม่คิดชื่อเลย
อ้าวเหรอโอ้ตกใจจริงๆนะเนี่ย
โอ้เขาตัดตรงนี้ออกใช่ไหม
อืม ใช่ เหลือไว้แต่เคียงๆอ่ะทุกคนนี่แหละ ไหน ยกใส่หน้าตัวเอง
ชึบ
เหมือนกันไหม
อายุมันหนัก
ฮะหนักเหรออู้เบิ่งท้องป่องมุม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 กินอาหารอะไรเนี่ย
ใช่มัน ฉันซื้ออาหารเม็ดให้มันนะเนี่ย
อืม
ผสม
บัดนั้นบัดเตียวไปกินแบบว่า
ก็ผสมด้วยไง จริงๆผสมกัน
กินนั่นข้าวหยังก็ <laughs> กินข้าวเหลือ เอาไปเฝ้าบ้านพะนะ
อืม
มันสิได้เฝ้าบ้านมันล่ะสิบ่ได้ไปงานนำสตินี่อืมน้องสันนะเนี่ย อืมเนี่ยทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดถูกใจ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วนี่ แวะซื้อปากกระดิ่งให้แล้ว น้องบีม จุฑาบอกว่าชื่อ น้องไข่เน่า <laughs> น้องไข่เน่าพะนะ อีเน่า อีเน่า อ้อนไปแนวอ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ถึงบ้านแล้ว ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ไข่เน่า เน่า เน่า บ๊ายบายเร็ว ไข่เน่า ไข่เน่า บ๊ายบาย